ท่ามกลางป่าอันรกชัฏและเงียบสงบมีพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งกำลังแบกกลดท่องเที่ยววิเวกไปผู้เดียวเพื่อฝึกหัดขัดเกลาจิตใจตนเองตามแนวทางของพระบรมศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อหาทางพ้นทุกข์ออกจากสังสารวัฏนี้ท่านได้เดินจาริกมาถึงเขตชายป่าระหว่างหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายคล้อยแล้วจึงได้นั่งพักและพิจารณาหาที่พักปักกลดในคืนนี้ก่อนจะเดินทางจาริกต่อไปเมื่อพิจารณาสถานที่เหมาะสมแล้วตามสมควรแก่สมณะคือห่างจากบ้าน ยี่สิบห้า เส้นเพื่อไม่ลำบากในการออกจาริกภิกขาจารโปรดเวไนยสัตว์ตามอริยประเพณีแล้วจึงได้จัดแจงบริขารออกไว้และทำการกางมุ้งกลดไว้แล้วจึงได้ไปสงน้ำในลำธารใกล้ๆนั่นเองหลังจากทำกิจส่วนตัวแล้วจึงได้ทำการครองผ้าให้เรียบร้อยแล้วทำวัดสวดมนต์เย็นแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ตามปกติแล้วก็ทำการเดินจงกรมต่อไปอีกหนึ่งชั่วโมงสลับกับการนั่งทำสมาธิเจริญกรรมฐานวิปัสสนาอีกหนึ่งชั่วโมงสลับกันไปมาอย่างนั้นจนเป็นที่พอใจแล้วจึงได้เหลือบดูนาฬิกาที่แขวนไว้ที่เอวบัดนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งแล้วจึงคิดว่าบัดนี้สมควรแก่เวลาแล้วในการทำความเพียรจึงเดินกลับมาที่กลดเพื่อจะพักผ่อนหลับนอนต่อไปเพื่อรักษาร่างกายธาตุขันธ์นี้เพื่อจะใช้ทำความดีต่อไปไม่หักโหมมากนักเพราะเรายังต้องอาศัยมันทำความดีไปอีกนานในขณะนั้นเองที่พระหนุ่มกำลังรำพึงกับตัวเองอยู่นั้นก็ได้มีเสียงหนึ่งดังขึ้นท่ามกลางความมืดเป็นเสียงของชายสูงวัยคนหนึ่งมาพร้อมกับหญิงชราเมื่อพิจารณาแล้วน่าจะเป็นสามีภรรยากันเขาได้มายืนอยู่ท่ามกลางความมืดพร้อมพนมมือขึ้นแล้วถามด้วยความสงสัยว่าอ้าวมีพระคุณเจ้ามาพักปักกลดอยู่ที่นี่ด้วยหรือครับแล้วมาคนเดียวไม่กลัวหรือพระธุดงค์หนุ่มจึงได้กล่าวออกไปว่าไม่กลัวหรอกเรามีพุทโธอยู่ชายสูงวัยนั้นจึงได้กล่าวว่าดีแล้วครับสาธุสาธุพร้อมกับหันหลังเดินจากไปทางด้านลำธารใกล้ๆนั้นพร้อมกับภรรยาของเขา ดึกสงัดคืนหนึ่งหน้าปากถ้ำกัสสปะอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นท่ามกลางอากาศหนาวเย็นเยือกปรากฏพระธุดงค์หนุ่มรูปหนึ่งกำลังทำความเพียรเดินจงกรมอยู่ทำสมาธิภาวนาหน้าถ้ำด้วยความขมักเขม้นเมื่อเดินจงกรมไปได้พอสมควรแล้วพระธุดงค์หนุ่มจึงมานั่งทำสมาธิภาวนาต่อที่หน้าถ้ำริมหน้าผาเมื่อนั่งไปได้สักพักพอจิตเคลิ้มเคลิ้มสงบเริ่มจะเป็นสมาธิก็ได้ปรากฏเสียงของชายชราคนหนึ่งกระซิบที่ข้างหูว่าท่านสำเร็จแล้วขณะนั้นพระหนุ่มเมื่อได้ยินทีแรกจิตใจรู้สึกฮึกเหิมเหมือนจะเหาะเหินเดินอากาศได้อยากจะกระโดดหน้าผาเหาะออกไปในทันใดแต่ทันใดนั้นด้วยสติที่ได้ฝึกมาอันน้อยนิดก็เกิดความรู้เท่าทันขึ้นมาว่าเอ๊ะแบบนี้นี่มันคืออาการของนิมิตหลอกที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยเทศสอนนี่นาเมื่อคิดได้ดังนั้นพระธุดงค์หนุ่มจึงได้ตวาดออกไปด้วยเสียงอันดังเป็นภาษาอีสานว่าสำเร็จแม่มึงติกูเพิ่งจะบวชขณะนั้นบวชได้สองพรรษาแล้วออกปฏิบัติเมื่อวิญญาณเจ้าถ้ำได้ยินดังนั้นจึงลอยหายเข้าไปในถ้ำจนเช้าก็ไม่ปรากฏออกมาอีกเลยพอได้เวลารุ่งอรุณจึงได้ออกกลับบิณฑบาตภิกขาจารโปรดเวไนยสัตว์ตามอริยประเพณีต่อไปและเมื่อฉันอาหารทำภัตตกิจเสร็จจึงได้ออกเดินทางจาริกต่อไป หลังจากพระหนุ่มฉันอาหารและทำภัตกิจเสร็จแล้วจึงได้เก็บบริขารและออกเดินจาริกต่อไปจนกระทั่งเป็นเวลาบ่ายคล้อยจึงได้มาถึงเขตหมู่บ้านชาวป่าจึงได้หยุดพักขณะนั้นเองได้มีชายชาวบ้านมาเลี้ยงวัวอยู่แถวนั้นเมื่อเขาเห็นพระธุดงค์จึงได้เดินเข้ามาสนทนาด้วยพร้อมกับถวายน้ำดื่มแก่พระธุดงค์เมื่อพระหนุ่มรับและดื่มน้ำเสร็จแล้วชายชาวบ้านป่าจึงได้ถามขึ้นว่าไม่ทราบว่าพระคุณเจ้ามาจากที่ใดและกำลังจะไปที่ใดหรือขอรับกระผมพระหนุ่มจึงพูดขึ้นว่าเราเดินจาริกมาจากขอนแก่นกำลังจะไปยโสธรเพื่อไปกราบฟังธรรมกับครูบาอาจารย์และแสวงหาที่สงบสัปปายะเพื่อปฏิบัติบำเพ็ญสมณธรรมเมื่อชายชาวป่าได้ยินดังนั้นจึงพูดขึ้นว่าถ้าอย่างนั้นนิมนต์พระคุณเจ้าไปพักในหมู่บ้านเถิดขอรับเพื่อที่จะสะดวกออกกลับบิณฑบาตโปรดญาติโยมพระหนุ่มจึงตอบกลับว่าไม่เป็นไรดอกโยมพ่อออกเราเป็นพระมาแสวงหาที่บำเพ็ญสมณ
ทำตามรอยบาทพระศาสดาจึงควรพักตามร่มไม้ชายป่าเงื้อมผาจะดีกว่าอีกอย่างในหมู่บ้านก็ไม่สะดวกต่อเพศของเราเพราะในหมู่บ้านไม่มีวัดเราจึงไปพักไม่สะดวกขอบใจโยมมากที่เป็นห่วงชายชาวป่าได้ยินดังนั้นก็ไม่ได้ว่าอะไรและได้ลากลับบ้านพร้อมกับกล่าวทิ้งท้ายไว้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกกระผมจะพากันออกมาถวายจังหันพระคุณเจ้าไม่ต้องเข้าไปบิณฑบาตก็ได้ขอรับเมื่อได้ยินดังนั้นพระหนุ่มจึงกล่าวว่าไม่เป็นไรดอกเราจะเข้าไปรับบิณฑบาตปกติเพราะเป็นหน้าที่ของเราส่วนหากโยมมีศรัทธาจะนำอาหารมาถวายที่นี่ก็ไม่เป็นไรเอาตามสะดวกเถิดจากนั้นชายชาวป่าจึงได้ลากลับไปพร้อมกับต้อนฝูงวัวกลับบ้านไปหลังจากนั้นพระหนุ่มจึงได้เดินหาที่ปักกลดสำหรับพักในคืนนี้จนเดินมาถึงกระท่อมหลังหนึ่งเมื่อพิจารณาแล้วเหมาะที่จะปักกลดในคืนนี้เพราะอย่างน้อยพอได้กันน้ำค้างแอร์ละลมเนื่องจากตอนนั้นเป็นฤดูหนาวหลังจากจัดแจงบริขารและกางกลดเรียบร้อยแล้วจึงได้ทำการเช็ดตัวโดยใช้อังสะชุบน้ำเพราะแถวนั้นไม่มีลำธารหลังจากทำกิจส่วนตัวแล้วจึงได้ทำการสวดมนต์ไหว้พระทำสมาธิภาวนาผสมกับเดินจงกรมสลับกันไปจนกระทั่งถึงเวลาประมาณสามทุ่มจึงได้เข้ามุ้งกลดเพื่อพักผ่อนอริยาบถจนกระทั่งกลางดึกถึงเวลาประมาณตีสามจึงได้ลุกขึ้นมาทำความเพียรเดินจงกรมนั่งสมาธิจนกระทั่งเวลาล่วงเลยมาจนถึงตีสี่เศษได้ปรากฏร่างชายผู้หนึ่งแต่งตัวเหมือนชาวนาบ้านป่าทั่วไปคือใส่เสื้อแขนยาวลายกำลังเดินมุ่งหน้ามาทางพระหนุ่มซึ่งพระหนุ่มก็ไม่ได้สนใจอะไรยังคงนั่งหลับตาทำสมาธิต่อไปเพราะคิดว่าคงเป็นเจ้าของนามาเอาหญ้าเอาฟางไปให้วัวทันใดนั้นเองชายลึกลับผู้นั้นจึงได้กล่าวทักทายขึ้นว่าอ้าวนมัสการครับครูบาเมื่อได้ยินดังนั้นพระธุดงค์หนุ่มจึงลืมตาขึ้นพร้อมกับพูดว่าเออเจริญพรพร้อมกับมองไปทางด้านชายผู้นั้นทันใดนั้นเองปรากฏว่าไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นเมื่อเห็นดังนั้นพระหนุ่มจึงมีอาการขนลุกซู่พร้อมกับเหงื่อการไหลออกมาพร้อมกับรำพึงเบาๆว่าหาโก้เอ้ย
หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนเกิดขึ้นพระธุดงค์หนุ่มจึงพิจารณาว่าเออไอสิ่งเรามองไม่เห็นไม่ใช่จะไม่มีนะเพราะเจอเหตุการณ์แบบนี้มาสามครั้งสามที่แล้วสงสัยเหล่ากายทิพย์พวกนี้เขาคงจะมาอนุโมทนายินดีกับเรายามเห็นเราตั้งใจทำความเพียรภาวนาเมื่อคิดได้ดังนั้นพระหนุ่มจึงได้ออกกลับบิณฑบาตตามปกติเพราะเวลานั้นเป็นเวลาอรุณรุ่งแล้วและหลังจากพระหนุ่มทำภัตตกิจเสร็จแล้วก็เก็บบริขารออกเดินจาริกต่อไปมุ่งหน้าไปทางจังหวัดมุกดาหารต่อไปหลังจากออกเดินทางมาห้าวันเต็มๆพระธุดงค์หนุ่มก็ได้เดินทางมาถึงเขตอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารพอดีก็เป็นเวลาห้าโมงเย็นจึงได้มองหาที่พักปักกลดเพื่อจะพักผ่อนในคืนนี้ก่อนจะออกเดินทางต่อไปเมื่อได้ที่ที่พอใจแล้วจึงได้เดินไปทางลำธารเพื่อทำการสรงน้ำชำระร่างกายที่สกปรกชุ่มไปด้วยเหงื่อไคลนั้นหลังจากใช้เวลาในการสรงน้ำอาบน้ำชำระร่างกายเสร็จแล้วพระหนุ่มจึงทำการสวดมนต์ทำวัดเย็นตามปกติเสร็จแล้วจึงออกมาเดินจงกรมเพื่อพักเปลี่ยนอิริยาบถขณะนั้นเองก็ได้ยินเสียงดังตุ๊บเหมือนมีของหนักๆหล่นจากที่สูงดังขึ้นใกล้ ล้ๆท่ามกลางความมืดที่มีเพียงแสงเทียนให้ความสว่างท่ามกลางป่าเขาที่มืดวังเวงน่ากลัวแต่พระหนุ่มได้ผ่านการฝึกจิตมาระดับหนึ่งแล้วจึงไม่มีความหวาดกลัวใดๆจึงไม่สนใจและเดินจงกรมทำความเพียรต่อไปขณะนั้นเสียงดังตุ๊บนั้นก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้มันดังเข้ามาใกล้กว่าเดิมอีกสักพักมีเสียงเหมือนลูกบอลหรือวัตถุบางอย่างมีลักษณะกลมๆกลิ้งมากับพื้นกลิ้งเข้ามาใกล้ๆมันคืออะไรนะพระหนุ่มเกิดความสงสัยและพูดขึ้นในใจจึงตัดสินใจลืมตาหันมามองตามทางเสียงนั้นทันใดนั้นพระหนุ่มก็ต้องตกใจขนลุกขึ้นมาตั้งชูชันเพราะสิ่งเห็นเบื้องหน้านั้นมันมีลักษณะหน้าตาเหมือนลิงที่มีแต่หัวตาแดงกล่ำขนผมยาวรุงรังพร้อมกับยิ้มแสยะเขี้ยวสบตากับพระหนุ่มนั้นพระหนุ่มถึงกับเหงื่อการไหลเป็นเม็ดๆทั่วใบหน้าทันใดนั้นพระหนุ่มจึงรีบตั้งสติและภาวนาพุทโธพุทโธรัวๆในใจจนจิตแนบแน่นกับคำภาวนาจนจิตรวมเกิดความสว่างไสวขึ้นในจิตในใจนั้นราวกับกลางวันและรู้สึกสงบสบายอย่างบอกไม่ถูกจนกระทั่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ได้จิตที่เป็นสมาธินั้นก็ได้ถอนออกมาเองพระหนุ่มจึงรีบลืมตาและกวาดสายตามองไปรอบๆเพื่อมองหาสิ่งประหลาดแต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาไร้วี่แววเมื่อแน่ใจแล้วว่าสิ่งประหลาดนั้นไม่อยู่แล้วพระหนุ่มจึงนั่งลงรวบรวมสมาธิและแผ่เมตตาไปไม่มีประมาณหลังจากแผ่เมตตาเสร็จจึงได้เหลือบดูนาฬิกาที่แขวนติดเอวก็พบว่าขณะนั้นเป็นเวลาตีห้าแล้วจึงไปล้างหน้าแปรงฟันเพื่อเตรียมตัวออกกลับบิณฑบาตต่อไป